สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับวันนี้นะคะเป็นวันโดดงานของแอ๊คนั่นเอง <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะแอ๊คก็จะมารีวิวเรื่องโลชั่นนั่นเองนะคะ ซึ่ง คือแอ๊คเนี่ยเป็นคนแบบว่าผิว ไม่ใช่ผิวแห้งนะคะ แต่ว่า แอ๊คเป็นคนไม่ชอบทาโลชั่นเลย ซึ่ง มันก็ไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้แอ๊คอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียแล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นมาก แล้วแอ๊คก็จะอาบน้ำเป็นแบบอาบน้ำร้อนถึง ร้อนที่สุดไปเลยค่ะ ซึ่งทำให้ผิวของแอ๊คเนี่ยมันแห้งแต่ก็เป็นขุย แต่เมื่อวานนี้แอ๊คได้ไป กับเพื่อนแล้วก็แอ๊คก็ ไปได้โลชั่นตัวนึงมา อยากจะบอกว่าตัวนี้มันดีมากนี่นะคะนี่ ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ Losken นะคะ Skin Repair นะคะสำหรับ Dry Skin Cream นั่นเอง บอกแล้วว่าตัวเองไม่ใช่เป็นคนผิวแห้ง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันดีมาก เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็น คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่ใช้ครีมมา ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ work กับแอ๊ค มากที่สุด เพราะว่าคือใช้ไปแค่คืนเดียวเองอะรู้สึกว่า จนถึงตอนนี้นะคะ ผิวยังนุ่มอยู่เลยอะคือแอ๊คแบบว่า ปกติผิวแอ๊คแอ๊คไม่คนไม่ทาโลชั่น แล้วผิวมันจะแห้งๆขาวๆอะค่ะ บางคนก็อาจจะเป็นนะแบบ อาบน้ำร้อนแล้วมันก็ไม่ดีต่อผิวใช่ปะตอนนี้ผิวมันนุ่มแล้วก็แบบมัน smooth มากแล้วก็แบบ รู้สึกดีอะค่ะ มือมือข้อศอกอะไรเงี้ยค่ะ ข้อศอกแบบนุ่มเลยอะคือแบบ มันใช่จริงๆนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ ประมาณ เกือบยี่สิบดอลลาร์นะคะ ก็โอเค ใช้ดีนะคะ อันนี้ยกนิ้วให้เลย number one ของแอ๊คเลยค่ะตอนนี้ เรื่องกลิ่นนะคะ ก็กลิ่นก็ปกติทั่วไปนะคะ ถ้าเรื่องกลิ่นพวกครีมนี่จะเป็นตัวไหนไม่ได้นอกจากตัวนี้นะคะ เป็น Victoria's Secret นั่นเอง ตัวนี้ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้นี่แบบ โปรดเลย เพราะกลิ่นมันแบบ กลิ่นมันใช่อ่ะ เออ <laughs> พูดถึงเรื่องความหนาวเย็นกันมาแล้วนะคะ บางคนที่บอกว่า มีปัญหาเรื่องปากแตกปากแห้งตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อน ตัวนี้แอ๊คว่าเหมาะมาก ให้ดูเลย ปั๊ม หลายๆคนคงรีวิวไปแล้วนะคะ เป็น Lucas Papaw นะคะ เป็นของออสเตรเลียนั่นเอง ตัวนี้อยากจะบอกว่ามันดีมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่คุณสมบัติที่จะ รักษาปากแห้งปากแตกเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของ การรักษาบาดแผลได้ด้วย เช่นเวลาคุณเกิดแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าเป็นผื่นแดง แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ตัวนี้ทานได้หมดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใครบอกว่า เป็นสิวใช้อะไรแต้มดีตัวนี้ก็แต้มได้คือเรียกไว้ว่าซื้อหลอดเดียวนะคะก็ได้ครบหมดทุกอย่างเลยก็เหมาะมากค่ะกลิ่น ไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรนะคะแต่ว่า ถ้าอยากได้กลิ่นหอมๆก็ต้องเป็นตัวนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ ตัวนี้นะคะจิ๋วๆแบบนี้นะคะก็ราคาไม่แพงเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบว่า แตกหน่อออกมาจากตัวนี้นะคะตัวนี้จะมีกลิ่นนะคะเป็นกลิ่นมะละกอซึ่งบางคนบอกมะละกอจะหอมหรอหอมนะตัวนี้ เนี่ย หอมมากเลยนะคะ ตัวนี้นี่แอ๊กก็ซื้อมาหลายหลายตัว คือบอกได้คำเดียวว่าซื้อมาเยอะมาก มากๆเลยนะคะ ซื้อมาถามว่าซื้อมาทำไม คือคุณพ่อแอ๊กจะมาเมลเบิร์นนะคะ ประมาณเดือนหน้าก็เดี๋ยวจะฝากคุณพ่อกลับไปนะคะ ใครอยากได้ก็ไปตามตัวคุณพ่อแอ๊กแล้วก็รับไปเลยนะคะ <laughs> แอ๊กก็ซื้อมานะคะ ก็มาบอกนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับอากาศร้อนอากาศหนาวก็ไม่สำคัญขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อยู่ที่นี่ก็อากาศหนาวๆนะคะที่นู่นก็ที่เมืองไทยก็ฝนตกบ้างอะไรบ้างก็รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ